สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกันเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นกับข่าวสารของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก่อนเลย เห็นบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการสู่ขอเขาครั้งที่2เข้ามาด้วยนะคะ ก็สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในก่อนหน้านี้เวสต์แฮมก็เคยยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยจำนวนเงินประมาณสัก 20 ล้านปอนด์ แต่ในครั้งนั้นเนี่ยปีศาจแดงก็ได้ตอบปฏิเสธไปก่อนนะ เนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัวที่มันมากกว่านี้ โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ นักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมายืนยันอีกหนึ่งครั้งว่า เมื่อคืนเนี่ยทางขุนค้อนได้ยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่2เข้ามาแล้วนะคะ ด้วยจำนวนเงิน 30 ล้านปอนด์ ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็ทำให้ปีศาจแดงเนี่ยพอจะยิ้มออกได้นะคะ เพียงแต่ในเบื้องต้นการเจรจามันยังคงอยู่ในระหว่างการพูดคุยกัน แล้วก็หาข้อสรุปเพราะในตอนนี้เนี่ยทางขุนค้อนได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาที่สโมสร แต่ยังไม่มีการส่งตัวแทนเข้าไปตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยนะคะ ต้องรอให้เวสต์แฮมเนี่ยตกลงกับแม็กไกวร์ให้ได้ก่อนนะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้ปีศาจแดงยังมีความคิดว่าอยากจะรอให้การเสนอราคาของสโมสรอื่นๆ ที่อยากจะได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามาก่อนนะคะ เนื่องจากเห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยมีหลายๆทีมที่กำลังสนใจแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่นะคะ แต่ถ้าหากจำนวนเงินที่ยื่นเข้ามาจากสโมสรอื่นๆเนี่ยมันต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์ ก็คงจะเป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนี่แหละที่น่าจะได้ตัวเขาไปครอบครอง ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของไซออนซูซูกิต่อเลยนะคะ เห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาตอบปฏิเสธปีศาจแดงไปนะคะ แล้วก็ตัดสินใจย้ายไปซบสโมสรในลีกเบลเยียมซะอย่างนั้น ก็สำหรับไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นวัย 20 ปี ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าเกือบแล้วนะคะ ที่จะได้ไปอยู่กับปีศาจแดง เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอบรับข้อเสนอส่วนตัวได้แล้วนะคะ เพียงแต่ล่าสุดค่ะมันมีสื่ออย่าง The Athletic ได้รายงานออกมาว่าในตอนนี้เนี่ยดีลของไซออนซูซูกิเนี่ยมันล่มแล้วนะคะ เนื่องจากเจ้าตัวนั้นตอบปฏิเสธที่จะไม่มาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ หลักๆก็เป็นเพราะเขาเนี่ยไม่ต้องการที่จะเป็นตัวสำรอง เขาต้องการที่จะหาเวลาในการลงสนามอย่างจริงจัง แล้วพอดิบพอดีนะคะ ก็มีทีมจากเบลเยียมอย่างทีมแซงทุยดองยื่นข้อเสนอเข้ามาในทันทีนะคะ แล้วก็ให้คำสัญญาว่าซูซูกิจะได้รับการการันตีในการลงสนามเป็นตัวจริงในทันที ทำให้ซูซูกิเนี่ยไม่คิดอะไรมากนะคะ ก็เลยตัดสินใจยกเลิกสัญญาที่เคยคุยกับปีศาจแดง และก็ย้ายไปอยู่กับสโมสรแซงทวีดองในทันทีนะคะ เพียงแต่ในเบื้องต้นเนี่ย ในตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการของแซงทวีดองที่ได้ดึงซูซูกิเข้าสู่ทีมนะคะ ก็คงจะต้องรอในหลังจากนี้อีกสักพักหนึ่งนั่นแหละ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของสกอตต์แม็กโทมินีต่อเลย เพราะล่าสุดเห็นบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยได้ตอบปฏิเสธในการขายสกอตต์แม็กโทมินีให้กับสโมสรเวสต์แฮมนะคะ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานอกจากที่ทางขุนค้อนจะยื่นซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามานะคะ ก็ยังมีการยื่นซื้อแม็กโทมินีเข้ามาด้วยนะคะ ด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันเดะเลยนะ คือ 30 ล้านปอนด์ ซึ่งในส่วนของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้น ปีศาจแดงดูเหมือนจะให้ความสนใจนะคะ แต่สำหรับสกอตต์แม็กโทมินีเนี่ยทางปีศาจแดงตอบปฏิเสธไปก่อนในเบื้องต้น โดยมันมีสื่ออย่างสกายสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยว่าจำนวนเงิน 30 ล้านปอนด์เนี่ย ปีศาจแดงคิดว่ามันต่ำมากจนเกินไป พวกเขาอยากได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสัก 45 ล้านปอนด์ เพราะในตอนนี้แม็กโทมิเนเหลือสัญญากับทีมอีก 2 ปีเลยนะคะ แถมนักเตะในตำแหน่งกองกลางอย่างคอบบี้ไมนูก็เพิ่งจะมีอาการบาดเจ็บ ก็เลยต้องการที่จะเก็บแม็กโทมิเนเอาไว้กับทีม เพราะเดี๋ยวก็ต้องปล่อยทั้งเฟร็ดแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบกออกไป อย่างไรก็ตามนะคะ ในตอนนี้ทางสื่ออ้างว่ามันยังมีอีกสโมสรหนึ่งที่กำลังจดจดจ้องจ้องในการยื่นขอซื้อแม็กโทมินีอยู่นะคะ นั่นก็คือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เห็นบอกว่าถ้าหากนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอเข้ามาในราคาสวยๆเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าปีศาจแดงจะปล่อยแม็กโทมินีออกไปนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ เบื้องต้นราคามันจะต้องสตาร์ทที่ 45 ล้านปอนด์เท่านั้น ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของจอห์นนี่อีแวนต่อเลยนะคะ เห็นบอกว่าในตอนนี้เนี่ยจอห์นนี่อีแวนยังคงกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขานะคะ เพราะปีศาจแดงยังไม่มีการยื่นข้อเสนอในแบบระยะยาวให้เขาสักที ก็สำหรับพี่จอนในปัจจุบันนี้ก็เป็นนักเตะของปีศาจแดงนะคะ เพียงแต่มันจะเป็นการเซ็นสัญญาแบบระยะสั้นเท่านั้น เห็นบอกว่าจะเซ็นกันแค่ช่วงทัวร์ปรีซีซั่นนี้นะคะ แล้วถ้าหากมีการขอซื้อเขาจากสโมสรอื่นๆเนี่ยอีแวนก็สามารถที่จะตอบรับได้ในทันที เพียงแต่ในก่อนหน้านี้นะคะ มันมีสื่ออย่าง แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวส์ ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางเอริกเทนฮากได้เห็นฟอร์มของอีแวนในช่วงการซ้อมนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะประทับใจ ก็เลยอยากให้อีแวนเนี่ยเซ็นสัญญาถาวรแบบระยะยาวกับทีมไปเลยนะคะ หลักๆก็น่าจะอีกประมาณสัก1ปี ถ้าจะพอเหมาะพอดี ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มีการเรียกอีแวนเข้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นสัญญาฉบับนี้นะคะ ทำให้ได้มีการเปิดเผยว่าอีแวนค่อนข้างที่จะกังวลว่าเขาจะไม่ได้รับการเซ็นสัญญาในแบบระยะยาว เพราะพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันก็เหลืออีกแค่ประมาณสัก2อาทิตย์เท่านั้นนะ อย่างไรก็ตามนะคะในดีลของจอห์นนี่อีแวนเด็กผีก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะถึงแม้ว่าอีแวนเนี่ยจะหมดสัญญาระยะสั้นกับทีม แต่ปีศาจแดงก็สามารถเซ็นสัญญากับเขาได้ในหลังจากนั้นอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แต่ถ้าหากจับพลัดจับผลูด้านมีทีมใดทีมหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาในระหว่างนี้นะคะ ก็ไม่แน่ว่าจอห์นนี่อีแวนเขาอาจจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับสโมสรนั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะปีศาจแดงในตอนนี้ก็ยังไม่มีความแน่ชัดอะไรว่าจะให้เขาอยู่ต่อกับทีม ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของทอม ฮีตันต่อเลย เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับอังเดโอนาน่านะคะ ก็สำหรับทอม ฮีตันในเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงพบกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเขาก็ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมด้วยนะ ซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นการเลือกของเอริกเทนฮากนั่นแหละ โดยเมื่อคืนนะคะมันมีสื่ออย่าง MUTV ได้สอบถามทอม ฮีตันนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมในวันนั้น แล้วก็ถามถึงที่เขาได้เพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างอังเดโอนาน่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง อ๋อสำหรับเรื่องนั้นมันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เลยแหละที่ผมได้เป็นกัปตันทีม มันเป็นช่วงเวลาที่น่าภูมิใจมากๆ มันเป็นเกียรติที่ผมได้เป็นกัปตันทีม ซึ่งไม่มีวันไหนที่ทำให้ผมมีความสุขมากเท่ากับวันนี้อีกแล้ว ปรีซีซั่นมันผ่านไปได้ด้วยดี ผมสนุกกับมันมาก ผู้จัดการทีมต้องการให้เราพัฒนาก้าวไปอีกหนึ่งระดับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สโมสรแห่งนี้นั้นต้องการ เราเดินทางไปที่ต่างๆของโลก ได้เห็นการสนับสนุนทั้งหมดของแฟนบอล มันงดงามมากๆ แล้วผมก็มั่นใจได้เลยว่าทุกๆคนกำลังจะตั้งใจดูเราเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้า ผมพูดตรงๆเลยนะ นักเตะแบบผมเนี่ย ถ้าไปอยู่ที่อื่น ผมอาจจะได้ซ้อมแบบแยกซ้อม พวกเขาไม่ใส่ใจกับผู้รักษาประตูตัวสำรองสักเท่าไหร่ แต่สำหรับที่นี่ผมได้รับการปฏิบัติที่เหมือนกันกับนักเตะซูเปอร์สตาร์หลายๆคน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่มันก็เช่นเดียวกันถึงแม้ผมจะอายุมาก ผมก็จำเป็นจะต้องรักษามาตรฐานของผมให้ดีเหมือนเดิม ไม่งั้นผมก็ไม่มีพื้นที่สำหรับการลงสนาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันสมเหตุสมผล ถ้าคุณไม่ดีพอ คุณก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ ส่วนสำหรับเรื่องของอังเดโอนาน่า ผมว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ปีศาจแดงเซ็นเขาเข้ามา เขาเป็นคนที่นิสัยดีมากๆ ผมสนุกมากๆกับสไตล์การเล่นของเขา เขาน่าจะเหมาะกับการทำทีมของเอริกเทนฮาก เพราะผมเนี่ยเห็นกับตาตัวเอง ด้วยวิธีการเล่นของเขา ผมหวังว่าเขาจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขานะ แม้ว่าผมจะอายุมากกว่าเขาก็ตาม แต่ผมก็ต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะสอดแทรกโอกาสของตัวเองให้ได้รับความไว้วางใจในการลงสนามบ้าง เขากับผมเข้ากันได้ดีมากเลย ตอนนี้ผมตั้งหน้าตั้งตาที่จะร่วมงานกับเขา แต่ผมต้องแข่งขันกับเขา และเราก็มาคอยดูกันสิว่ามันจะดำเนินไปในทิศทางไหน ทอม ฮีตันก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฟากุนโด เปเจตี้ต่อเลยนะคะ เพราะล่าสุดเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยพร้อมจะย้ายทีมซะอย่างนั้น ก็สำหรับฟากุนโด เปเจตี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่เลยก็ว่าได้นะ กับนัดล่าสุดที่ปีศาจแดงเตะอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบา เนื่องจากเขาทำประตูในช่วงทดเจ็บได้นะ ทำให้ปีศาจแดงก็รอดพ้นจากการโดนล้อไปนะคะ เพียงแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทางฟากุนโด เปเจตี้เนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวแล้วด้านไปพูดเป็นในๆว่าเขาเนี่ยอาจจะย้ายทีมออกไปในตลาดนี้เลยนะคะ เปเจตี้บอกว่าสำหรับอนาคตของผมเนี่ยเราก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะ ผมพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่สถานการณ์ของผมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะยากลำบาก ผมต้องการที่จะลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพราะงั้นผมคิดว่าบางทีการย้ายทีมมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดี แต่เบื้องต้นมันอาจจะเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัว เพราะผมคาดหวังว่าในอนาคตผมจะแข็งแกร่งกว่านี้ และกลับมาสร้างประโยชน์ให้กับสโมสร จริงๆ ถ้าผมอยู่ที่นี่ต่อผมก็คาดหวังว่าผมจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ และผมก็คงจะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ แต่ประเด็นก็คือที่นี่มีนักเตะในตำแหน่งปีกเยอะมากๆ และผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ผมจะแย่งตำแหน่งภายในสโมสร แต่ยังไงซะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ เราก็คงจะต้องดูกันต่อไปในสัปดาห์หน้าว่าผมจะได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้หรือเปล่า ผมกับเทนฮากเนี่ยพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะ ดังนั้นมันยังเกิดขึ้นไม่ได้ว่าผมจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือย้ายออกไป แต่ผมก็ยืนยันว่าทางเลือกที่ผมเลือกนั้น มันจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผม ฟากุนโด เปเจตี้ก็เปิดใจเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปย้ำอีกทีนึงก็แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ